ปีมงคลรักล้นใจ 8 คู่รักดารา ประกาศข่าวดีขอแต่งงานรับปีมังกร จะมีคู่ไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่นักร้องลูกทุ่งสาวเสียงดีธัญญ่าอาสยาม ที่ล่าสุดอาโลแฟนหนุ่มเศรษฐีประเทศลาว ได้คุกเข่าขอแต่งงาน ฉลองครบรอบคบกัน 1 ปี เมื่อสาวธัญญ่าได้โพสต์ภาพโมเมนต์สุดพิเศษ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับระบุข้อความสั้นๆ แต่มีความหมายว่า I say yes ท่ามกลางบรรยากาศสุดแสนจะโรแมนติก ที่มีคนสนิทมาร่วมเป็นสักขีพยานรักในครั้งนี้ เมื่อโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีเพื่อนๆในวงการ รวมถึงแฟนคลับ เข้ามาร่วมคอมเมนต์แสดงความยินดีกันอย่างเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับ มาที่นักแสดงหนุ่มเบสณัฐสิทธิ์ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนสาวนอกวงการนามว่าสาวไอซ์แต่งงานต้อนรับปีใหม่ที่ประเทศญี่ปุ่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ โดยหนุ่มเบสณัฐสิทธิ์นั้นได้โพสต์ภาพคุกเข่าสวมแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายให้กับแฟนสาว พร้อมแคปชั่นเพิ่งรู้ว่าการคุกเข่ามันทำให้น้ำตาซึมได้ ตื่นเต้นสุดๆท่ามกลางเพื่อนๆและแฟนคลับแห่เข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากนับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยล่ะครับ ด้านคุณแม่คนสวยแพทณปภาเรียกได้ว่าหวานฉ่ำรับปีใหม่ เมื่อหนุ่มพีชานนท์แฟนหนุ่มนอกวงการทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานที่ประเทศอิตาลีท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก หลังคบหาดูใจกันมา 2 ปี และที่พิเศษไปมากกว่านั้นก็คือ น้องเลสซิ่งมีความสุขมากๆ แถมยังเป็นคนเลือกแหวนให้พ่อพีขอแม่แพทแต่งงานอีกด้วย งานนี้เพื่อนดาราและแฟนคลับนั้นต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งคู่เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวละครับ ถัดมาที่นักร้องหนุ่มเสียงดีเป๊กวงซิล ที่ล่าสุดได้แชร์คลิปวิดีโอผ่านทาง IG Story เผยให้เห็นโมเมนต์สุดพิเศษกลางเวทีคอนเสิร์ตในร้านอาหารแห่งหนึ่งที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ในระหว่างที่กำลังร้องเพลงรักเธอทั้งชีวิต หนุ่มเป๊กได้ทำเซอร์ไพรส์ด้วยการลงไปคุกเข่าขอมิ้นแฟนสาวนอกวงการแต่งงาน ท่ามกลางแฟนๆจำนวนมาก บรรยากาศเต็มไปด้วยความชื่นมื่นสนุกสนาน ด้านอดีตดาราเด็กดาด้าสุชาดา ขึ้นแท่นว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับเพราะล่าสุดเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา ได้ถูกแฟนหนุ่มนอกวงการทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกลางร้านอาหาร ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวดีรับปีใหม่เลยก็ว่าได้ครับ ขณะที่เพื่อนๆและแฟนๆก็เข้าไปคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกับว่าที่บ่าวสาวกันอย่างล้นหลามเลยแหละครับ ต่อที่หนุ่มไบรท์ AF9 อดีตนักร้องบ้าน AF หลังจากที่เปิดตัวแฟนสาวสุดสวยไป ก็เตรียมตัวเป็นว่าที่เจ้าบ่าวป้ายแดงไปอีกราย โดยล่าสุดหนุ่มไบรท์ได้ประกาศสละโสด ด้วยการโพสต์คลิปเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงาน ท่ามกลางพลุที่จุดกันสนั่นและอยู่ริมทะเล พร้อมระบุข้อความว่า Happy New Year อยู่เขาดาวด้วยกันไปทุกปีเลยนะ นับว่าเป็นการฉลองเขาดาวริมทะเลสุดโรแมนติกที่อบอวลไปด้วยความรักนั่นเอง ด้านหนุ่มหล่อแตงโมพงษ์พิสุทธิ์พิธีกรกีฬาชื่อดัง ล่าสุดนั้นก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ได้ทำเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวนอกวงการนามว่าสาวป้องแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศสุดเรียบง่ายแต่อบอุ่น งานนี้ทำเอาเหล่าบรรดาเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการ ก็ได้เข้ามาแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ปิดท้ายกันที่นักแสดงสาวพิมพ์รัตน์กมลอีกหนึ่งนักแสดงสาวฝีมือดีที่มีผลงานมากมายในวงการ ล่าสุดนั้นก็ได้ถูกแฟนหนุ่มทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานกลางสนามบินไปเลยสิครับ ท่ามกลางเพื่อนๆและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกับทั้งสองเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง 108 Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ